การทำงานทุกอย่างย่อมต้องมีปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะต้องรีบปฏิบัติแก้ไข ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดความเสียหายแก่งานได้ ผู้ปฏิบัติบริหารงานจึงต้องเอาใจใส่ ติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด จักได้ทราบถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้น และปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องทันท่วงที พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2539 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 6 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง 8 วิธีดูแลตัวเองในช่วงโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ระบาดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในประเทศไทยครั้งนี้ สร้างความวิตกกังวลให้กับคนในประเทศอีกครั้ง โดยเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดหนักในขณะนี้ คือเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่จากอังกฤษ ซึ่งสามารถแพร่กระจายได้เร็วกว่าเชื้อไวรัสเดิมกว่า 1.7 เท่า โดยเชื่อว่าโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ดังกล่าว มีสไปค์โปรตีนที่มีชีวิตนานกว่าเชื้อสายพันธุ์เดิม ส่งผลให้มันสามารถเข้าไปในเซลล์ร่างกายของมนุษย์ และทำให้ติดโรคได้มากกว่าเดิม แต่ในขณะที่สังคมต่างให้ความสนใจกับตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวัน สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการป้องกันตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และนี่คือ 8 วิธีดูแลตัวเองในช่วงเวลาที่โรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ระบาดที่รายการสยามานุสตินำมาฝากกันค่ะ ใช้กฎการป้องกันตัว ABC จากบทความของเว็บไซต์ Healthline ชี้ว่ามาตรการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติตัวตามกฎ ABC หรือแนวทางการป้องกันโรคหัดก่อนจะเกิดการพัฒนาวัคซีน ซึ่งการใช้กฎการป้องกันตัวดังกล่าวจะช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ก่อนที่ประชาชนจะได้รับการฉีดวัคซีน ซึ่งกฎการป้องกันตัว ABC มีดังนี้ A. Airway ทางเดินหายใจ ป้องกันตัวเองด้วยการใช้อุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจ B. Bubble ฟองอากาศ พบปะกับคนที่ไว้ใจเท่านั้น C. Contact การติดตาม หากคนในฟองอากาศเกิดติดเชื้อ การติดตามผู้ติดเชื้อจะสามารถทำได้ง่าย โดยแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันติดตาม สร้างฟองอากาศทางสังคม ยิ่งเราพบเจอและใช้เวลาร่วมกับคนมากเท่าไหร่ในพื้นที่ปิด ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อ และยังทำให้การติดตามผู้ติดเชื้อทำได้ยากขึ้นด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์ต่างแนะนำให้สร้างฟองอากาศทางสังคม เพื่อจำกัดจำนวนคนที่พบปะสังสรรค์ด้วย ดังนั้นการสร้างฟองอากาศทางสังคม โดยมีแต่คนที่ไว้ใจได้ ก็จะเป็นอีกวิธีการที่จะช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เพราะจำนวนที่ใหญ่เกินไปจะทำให้จัดการได้ยาก จำกัดการซื้อของที่ร้าน แม้การเว้นระยะห่างทางสังคมจะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อโควิด -19 แต่กับเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังแพร่ระบาด ก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดโรคได้ง่ายขึ้น ดังนั้นกิจกรรมที่รู้กันดีว่ามีความเสี่ยงที่จะติดโรค เช่น การไปดื่มสังสรรค์ที่บาร์จะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิม ขณะที่การไปซื้อของในร้านค้าที่คนแน่น ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส ทุกนาทีที่อยู่ในพื้นที่ปิดจะเพิ่มความเสี่ยงในการติดโรค ดังนั้นอาจพิจารณาใช้ตัวเลือกอื่นๆให้มากขึ้น เช่น บริการส่งของถึงบ้านเพื่อลดความเสี่ยงให้กับตัวเอง บูชาอย่างชาญฉลาด เนื่องจากศาสนสถานติดอันดับสถานที่เสี่ยงที่จะเกิดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส เช่นเดียวกับบาร์ เรือนจำ บ้านพักคนชรา และร้านอาหารพื้นที่ปิด การสวดมนต์ที่บ้านอาจจะแตกต่างจากการสวดมนต์ร่วมกับคนอื่น แต่จะช่วยให้ปลอดภัยได้มากกว่า สวมหน้ากากอนามัย การสวมหน้ากากอนามัยในที่ชุมชน สามารถลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ได้ ความสามารถของหน้ากากอนามัยในการป้องกัน จะขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้อผ้า จำนวนชั้นของเนื้อผ้า และความพอดีกับรูปหน้าของหน้ากากอนามัย ถึงแม้ว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือ N95 จะยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่หากไม่สามารถเข้าถึงได้ การสวมหน้ากากอนามัย2ชั้น ก็จะช่วยป้องกันได้มากกว่าการสวมเพียงชั้นเดียว ล้างมือด้วยน้ำสะอาดหรือเจลแอลกอฮอล์ การล้างมือด้วยสบู่เป็นเวลา 20 วินาที หรือใช้เจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อย่างน้อย 60% ยังเป็นวิธีการป้องกันตัวเองจากโควิด -19 ที่ได้ผลดีเช่นเดิม จัดพื้นที่ทำงาน หากสามารถทำงานจากบ้านหรือ work from home ได้ ก็จะช่วยลดการเคลื่อนย้าย และลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้ แต่หากต้องเข้าไปทำงานในออฟฟิศ การสร้างระยะห่างทางสังคม และลดโอกาสการพบพูดคุยต่อหน้า ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการลดความเสี่ยงการติดเชื้อได้ ฉีดวัคซีน แม้การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และการล้างมือจะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ แต่วิธีที่ดีที่สุดคงหนีไม่พ้นการฉีดวัคซีน แน่นอนว่ายังไม่มีวัคซีนชนิดใดที่ช่วยป้องกันโควิด -19 ได้ 100% แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยลดความรุนแรงของโรคลงได้ ซึ่งขณะนี้ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยได้เริ่มทยอยฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศแล้ว ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 11 พฤษภาคม เป็นวันที่ 131 ของปี หรือวันที่ 132 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 234 วันในปีนั้น วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2354 ฝาแฝดอินจันต้นกำเนิดของคำเรียกฝาแฝดตัวติดกันว่าแฝดสยาม เกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือ หลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามมีนรงค์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย